มาถึงเรื่องราวประเด็นร้อนต่อไปจากเรื่องราวข่าวดีๆนะเรื่องราวของวัดวาทีนี้กลับไปสู่ สังสารวัฏเหมือนเดิมครับก็วนไปสู่ข่าวชั่วเหมือนเดิมมาฮะเพราะว่าคำขวัญของทางด้าน สื่อมวลชนก็คือข่าวชั่วลงฟรีข่าวดีเสียเงินนะครับ
แน่
นะเป็นอย่างนั้นครับสร้างความร้าวฉานเป็นงานของเรานะฮะ นี่คือมอตโต้ของทางด้านสื่อมวลชนเขาก็เลยขยันหาข่าวชั่วมาให้เสพเป็นระยะระยะไปนะฮะ มาถึงข่าวชั่วข่าวนี้ครับนะฮะ แต่ว่าเป็นฝีมือของทางด้านตำรวจนะ
อืม
อันนี้ต้องชื่นชมตำรวจเก่งจริงๆนะครับ
ครับ
ลองคิดดูว่ายาบ้ากว่า5ล้านเม็ดนะครับ
โอ้โฮ คนเป็นยังไงเนี่ย
ถ้าเผื่อมาถึงอยุธยามาถึงปทุมธานีนะครับก็จะต้องถูกกระจายไปสู่ภาคใต้ไปสู่ต่างประเทศด้วยมูลค่าก็จะมหาศาลครับแต่ว่าตำรวจสามารถจับกุมได้นะครับ
ครับ อือฮึ อืมต้องชื่นชม
แล้วก็ กว่าจะจับกุมได้นี่เขาก็มีการขยายผลนะฮะจากการจับกุมครั้งเก่าๆนะครับ
ครับ
ก็คือเกาะติดสถานการณ์แล้วก็ซุ่มดูพฤติกรรมของผู้สงสัยอยู่ครับ
อืม
จนสามารถจับกุมได้นะฮะแล้วก็ต้องมีการใช้เทคนิคหลายอย่างทั้งเทคนิคทั้งอาชีวะทั้งเกษตรทั้งวิทยาครูเลยครับ เข้ามาช่วยครับจึงสามารถจับกุมได้ครับ ท่านด้านเมเนเจอร์ออนไลน์ก็ภาคภูมิใจนำเสนอผลงานสร้างสรรค์ผลงานคุณภาพโดย 4S Promotion เหมือนกันครับผม เปิดเผยเบื้องหลังสกัดจับกุมนะฮะแก๊งขนยาบ้า5ล้านเม็ดครับคาด่านเลยนะครับ
อ
บนืเส้นทางหลวงหมายเลข118โดยตำรวจนี้ได้มีการตามรอยไอ้หนุ่มพันมือโทษทีฮะไอ้หนุ่มเมืองพร้าวครับ
ม
ตั้งแต่เข้าพักรีสอร์ทรับเปลี่ยนรถแล้วก็ก่อนดักรวบพร้อมกับเครือข่ายพบเอี่ยวหลายคดีแถมมีหมายจับพัวพันลำเลียงยานรกกว่า6ล้านเม็ดยาไอซ์ก่อนหน้านี้ด้วยครับที่หนองคายครับ นี่เป็นการแถลงข่าวนะครับของตำรวจต้องขอปรบมือให้นะ
ครับ
ขอชื่นชมเลยนะครับผม เหตุการณ์นี้ครับเกิดขึ้นมาวันนี้แหละครับผมพลตำรวจโทประจวบวงศ์สุข พอเอ่ยชื่อไปทุกคนจะร้องอ๋อทันทีเลยครับคนอีสานเราบอกว่า
ว่า
เป็นผู้ใดแล้วท่านนะครับ เราเป็นผู้ใดแล้วท่านคุณพ่อนะฮะ
โอ้แต่ว่าเป็นตำรวจ <chuckles>
แต่ว่าเป็นพลตำรวจโทประจวบวงศ์สุขเพื่อนก็เป็นผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5ครับ นะฮะเป็นผู้บังคับการตำรวจภูธรภาค 5แล้วก็พลตำรวจตรีชินวิทย์วิชัยธนพัฒน์ครับคนนี้ก็เป็นผู้การจังหวัดเชียงราย พร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขายังช่วยนักข่าวเขียนดีครับผม <laughs> ว่าเขียนเหยียดยาวครับผมพร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเอาผู้สื่อข่าวผู้อื่นเลียนแบบในเด้อ
เอ อ เออ
เขียนไล่มาตั้ง3บรรทัดโอ้ยเวลาอ่านข่าวอ่านจนเมื่อยครับผมจนได้ท่าน้ำมันเหลือง ในร่วมกันแถลงข่าวขยายผลการจับกุมขบวนการค้ายาเสพติดรายใหญ่ครับยึดยาบ้าประทับตาเครื่องหมายคุณภาพตราตอง9กับ
โอ้โฮ
999นะครับแสดงว่าของแท้เนี่ยครับ
ต้องมีตอง
ต้องตอง9ครับจำนวนก็นับไปก็เรียกว่าข้ามวันข้ามคืนแล้วครับ 5ล้านเม็ดครับ
ครับ อื้อฮือ
แล้วก็มีรถอีก3คันด้วยกันครับเริ่มต้นจากรถยอดนิยมครับก็คือ Isuzu ครับนี่รถยอดนิยม รถดีแรงจัดแต่ว่าประหยัดน้ำมันมีทั้งเครื่องยนต์ 1.9 และก็ 3.0 DDI Blue Power ครับ
อืม <chuckles> ใจเย็นครับใจเย็น <chuckles>
นะครับผม นะครับ ยี่ห้อ Isuzu ครับสีขาว เลขทะเบียนงพ8319ป้ายทะเบียนเชียงใหม่ แล้วก็มีรถกระบะโตโยต้าแม่คนร้ายนี่เลือกซื้อแต่รถยอดนิยมครับผม <laughs> อันดับหนึ่งคือ Isuzu มาก่อนเลยครับอันดับ2คือโตโยต้าสีเทาครับ ด้านหลังก็มีโครงเหล็กบรรทุกสินค้าเลขทะเบียนยต3685นะครับป้ายทะเบียนเชียงใหม่เจ้าเหมือนกันครับ แล้วก็คันที่3กลับมาครับยอดนิยมอีกครั้งหนึ่งคือ Isuzu นะครับสีเทาครับเลขทะเบียนยข8515ป้ายทะเบียนเชียงใหม่ครับรถ3คันเป็นกระบะทั้ง3คันครับ ส่วนผู้ต้องหานี่ก็มีทั้งหมด3คนด้วยกันคนแรกนี่ครับผมนายชลทิศโทษทีฮะ
เฮ้ยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวครับ <chuckles>
นายสุพจน์ชัยเดชคนชลทิศนี่เป็นคนร่วมอ่านข่าวเฉยๆครับไม่ได้ไปค้ายาบ้าด้วยครับมีเพียงแค่คนติดยานะครับติดใครก็ติดยาน้ำมันเหลืองนี่แหละครับผมนะครับ
อืม <chuckles>
คุณสุพจน์ชัยเดชครับอายุ30ปีคนนี้เป็นชาวตำบลเขื่อนผากอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่นะครับ คนที่สองนี่ก็คุณชลธารเมืองพรหมนะครับอายุ20ปีชาวตำบลป่าสักอำเภอเมืองลำพูนจังหวัดลำพูนและก็คนสุดท้ายครับมาซื้อมวนในหมอนี่
ใช่แล้วครับ
นายอนันตชัยครับ
อืม
สมบุญอายุ28ปี วันบาลมูนนรวดเนี่ยนี่บาลมูนวันละเสียแล้วบ่
เสียแล้วครับ
เสียแล้วเนาะเป็นโรคยังบุญนี่
ครับ
หัวใจล้มเหลวบ่
ครับฉุกเฉินเลยแหละครับ
ครับผม
กระทันด่วนทันด่วน
อันนี้ก็เป็นลูกศิษย์ผมได้นี่อนันตชัยบาลมูลนี่ครับ
อืม ครับ
คนอัธยาศัยดีตอนนี้ใสดี
ครับ
เป็นอย่างนั้นคือฝากฟังแต่บุญเหรออายุก็ยังหน่อยอยู่
ช็อกครับ
ชอบ
ครับ
บ่ได้กินข้าวบ่เห็นได้บุญนี่เมื่อยจีเนาะเฮ็ดงานหลาย
ต้องไปดูรายละเอียดครับ <chuckles>
ครับผม อายุ28ปีครับตำบลอยู่ที่เป็นชาวตำบลนะฮะสันมหาพลอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่สรุปแล้วเป็นชาวเชียงใหม่2คนชาวลำพูน1คนครับ รถ3คันผู้ต้องหานี่3คนครับ ถูกจับกุมพร้อมกับของกลางมีขึ้นหลังจากที่เจ้าที่ได้มีการตรวจยึดของกลางยาเสพติดและก็จับกุม ผู้ต้องหาในพื้นที่อำเภอ อยู่ที่เชียงรายครับจับมาหลายครั้งครับ มันเป็นการขยายผลครับ
อืม
จับมาตั้งแต่ปูตะปูตะปุยอยู่ครับวันที่18กรกฎาคม2562ณจุดตรวจตู้ยามท่าเกาะนะครับตำบลท่าก้อนะฮะอำเภอแม่สรวย ยึดยาไอซ์ได้60กิโลกรัมครับ แล้วก็ขยายผลครับจากผู้ต้องหาจับกุมได้เพิ่มอีก1คนในวันที่7มีนาคม2564ตำรวจจับได้ที่หนองคายจากเมื่อกี้นี่จับทางด้านเชียงรายนะฮะ
ครับ
ขยายผลจับได้อีกครับที่หนองคายครับโดยตำรวจภูธรจังหวัดเชียงหนองคายครับสามารถจับกุมคดียาเสพติดได้แล้วก็ยึดยาบ้าได้บุ้ยบ่หน่อยๆนะครับผม
โทรกลับ
ยึดยาบ้าได้ 6,230,000 เม็ดครับโอ้อยู่หนองคายเด่นนี่7มีนาคม2564ปีนี้แหละครับผมเร็วๆนี้ครับที่ผ่านมานี่ครับอันนี้ขยายผลมาจากเชียงรายครับ แล้วก็ยาไออีก12กิโลกรัม แล้วก็จับกุมผู้ต้องหาได้อีก1คน พอจับกุมได้ตำรวจเพิ่นก็มีการสอบถามแล้วตอนนี้อ้าวโตจังได๋ค้าขายเอามาแต่ไสเฮือนนี่เหรอหมู่ยาบ้าหลายปานนี้มาจากไสว่าซั่นคือขนมาเองบ่คือจังได๋รับจ้างเขาเจ้าบ่ว่าซั่นบ่บ่แม่นบ่ของผมว่าซั่น
อืม
ผมรับจ้างเขาเจ้าตัวว่าซั่นมันผู้ใดรับจ้างตัวว่าซั่นเพิ่นชื่อสุพจน์ชัยเดชตัวว่าซั่นอ้าวหมอนี่อีแล้วบ่ว่าซั่นบ่หมอนี่ดูนะคนขยันตัวนี้แสดงว่าคนขยันไม่เคยอดตายเหมือนกันครับผม ก็ถูกพาดพิงว่าเป็นคุณสุพจน์ชัยเดชครับ ทางด้านศาลจังหวัดหนองคายก็เลยออกหมายจับครับเลขที่65ทับ ออกหมายจับที่ 65/2564 ครับ แล้วก็ต่อมาทางด้านพันตำรวจเอกวรพงษ์คำลือคนนี้ก็เป็นรองผบก.อย่างนอกผบก.นะครับสสอีกครับผมพ .5 ครับ
ผู้บังคับการครับ
น่าจะเป็นผู้บัญชาการ กองสอบสวนสืบสวนนะครับภูธร5ครับ แน่เพิ่นมาเขียนคำเต็มก่อนเนาะเพิ่นลดย่อโหลดได้อย่างนี้นะ พร้อมกับตรวจชุดสกัดกั้นยาเสพติดพ.5 ก็คือภูธร5ครับได้มีการตรวจสอบความเคลื่อนไหวพอถูกพาดพิงมา2ครั้งแล้วครับ ก็เลยมีการตรวจสอบพบว่าคุณสุพจน์นี่ครับ
อืม
ได้ขับรถยนต์กระบะ ของกลางคันแรกครับเป็นอิซูซุสีขาวเลขทะเบียนงพ8319เชียงใหม่นี่ครับ ไปพักอยู่ที่โรงแรมรีสอร์ทแห่งหนึ่งบนเส้นทางหลวง118สายเชียงรายเชียงใหม่เจ้านี่ครับพื้นที่ตำบลดงมะดะนะฮะอำเภอแม่ลายจังหวัดเชียงรายครับ และอีกสักครู่หนึ่งก็มีรถยนต์กระบะของกลางคันที่2ครับคันนี้เป็นโตโยต้าติดโครงเหล็กเลขทะเบียนยต3685เชียงใหม่ ตามเข้าไปด้วยครับและก็พากันเดินทางไปที่เขตอำเภอเมืองเชียงรายนะครับ2คันนะได้นี่ คันหนึ่งเป็นอิซูซุคันที่2เป็นโตโยต้ามีโครงเหล็กพร้อม
อืม
จนกระทั่งเวลา 4 ทุ่มของวันที่2พฤษภาคมครับ ปรากฏว่ารถยนต์กระบะที่มีโครงเหล็กขับกลับไปแวะที่รีสอร์ทเดิมครับ เพื่อให้นายสุพจน์ลงเปลี่ยนเป็นรถยนต์ของกลางคันแรกครับ แล้วขับไปล่วงหน้าไปทางจังหวัดเชียงใหม่ ส่วนกระบะติดโครงเหล็กก็ขับตามไปอย่างช้าๆในสภาพที่มีกระสอบบรรทุกไว้เต็มหลังรถครับ พอเป็นอย่างนี้เจ้าที่ก็รู้ทันทีเลยครับอ๋อ แสดงว่าคุณสุพจน์มีหน้าที่คือเป็นรถนำร่องเป็นรถที่นำทางคือปกติแล้วนี่คือ
ครับ
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะขบวนการพวกนี้ผมอ่านข่าวมาจนกระทั่งรู้ เส้นสนกลในครับผม
<chuckles>
อ่านข่าวมาจนกระทั่ง
รู้แผนทั้งหมดเลย
หูแผนของพวกนี้เบิดเลยครับผม
<chuckles> ครับ
คือบางชุดนี่จะมีรถอยู่ 2คัน
รถเคลียร์ทางก็เรียกนะ
บางชุดนี่มีรถ2คันบางชุดนี่มี3คันครับคันแรกนี่นำทางไปก่อนคันที่2นี่เป็นรถขนยาครับคันที่ 3นี่เป็นรถที่ค่อยระวังหลังไห้ครับ
อืม นั่นโอ้โฮชัดเจนเลย
นะ ครับผมแต่ว่าอันนี้เพิ่นใส่แค่2คันครับอีกคันหนึ่งจะไปอยู่รีสอร์ทอยู่ตอนนี้ครับ
อืม อืม
คันแรกนี้นายสุพจน์ครับเพิ่นก็ขับนำหน้าไปก่อนเบิกทางไป
อืม
พอเห็นด่านปุ๊บก็โทรอ้าวตอนนี้พอด่านเลยตัวระวังเด้อนะครับ
อืม
ด่านตัวนี้อันตรายได้ว่าซั่นนะครับ
อืม
ให้ลบได้ลบว่าซั่นลบเข้าไปหมู่บ้านเด้อว่าซั่นถ้ามันเฮาด่านถามผ่านไปได้เขาจะโทรบอกโตโตจังคอยมาเด้อบ่ต้องฟ้าวฟังหรอกมาเขาจะฟ้าวเองว่าซั่น
อืม <chuckles>
นะครับผม ก็ปรากฏว่าตำรวจเขาก็ผ่านประสบการณ์มาเยอะครับว่ารถนำทางกับหูอยู่ท่าน
อืม
ปรากฏว่านะครับ
เห็นหมดแล้ว
พอคันแรกขับไปล่วงหน้านะครับ เขาก็มีการประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่อำเภอแม่สรวยและก็อำเภอเวียงป่าเป้าเชียงรายครับเพื่อสกัดตรวจสอบครับ ทีนี้พอรถคันแรกที่นายสุพจน์ขับนะครับมาถึงจุดตรวจตู้ยามท่าก้อนะครับบนเส้นทางหลวง118เขตตำบลท่าก้ออำเภอแม่สรวยจังหวัดเชียงราย เขาก็บอกกันสูสูสูท่านทำท่าปล่อยเพิ่นไปเด้อเพิ่นตายใจเด้อท่าน
แน่
นะให้เพิ่นตายใจว่าท่านเพราะว่าเขาจับก่อนนี่ขั้นที่สองมันหนีแน่นอนเลยเฮาหูแก้วแต่อยู่ซั่นตัวปล่อยไปเลยว่าท่านเสื้อเฮาว่าท่าน เขาเลยแซงปล่อยให้รถคันแรกคุณสุพจน์ ขับผ่านไปผ่านด่านไปครับ ทางด้านสุพจน์ก็บอกฮู้ตอนนี้ครับผมก็ว่าโทรหากันโอ้ยชลทิศเอ๋ยสบายสบายว่าท่านนะครับผม
ปลอดภัยปลอดภัย
ปลอดภัยเขาครับผ่านมาแล้วโอ้ยตำรวจนี่มันตั่วง่ายแห้งว่าท่านนะครับตัวจะไหนกับเสือต้นซุ่มหนีว่าท่าน
แน อืม
คือหาขี้หาไทยปีแท้ว่าท่าน
อ๋อ
ก็เลยขับรถผ่านไปครับ พอเป็นอย่างนี้รถบรรทุกกันยิ้มเปื่อยเปื่อยลูกพี่ไปแล้วบลูกพี่ว่ามีปัญหาอย่างท่านไปเลยลุยว่าท่านนะครับ เป้าหมายมีไว้พุ่งชนว่าท่าน รถบรรทุกก็เลยขับรถนะครับพอมาถึง พี่ครับ
อืม
นึกว่าจะผ่านมันลูกพี่ครับบางวันตำรวจขอ
เข้าล็อกเลยนะครับ อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
หยุดเอาขอโทษขอคนเอ้า ประเทศลูกพี่ผมคือปอ ผมก็ไม่ได้ไปอยู่ท่าน คนขับนี่คือนายชลธารครับเป็นคนขับครับ
อืมครับ
ทางด้านตำรวจเขาเลยมีการตรวจสอบที่หลังรถครับพบยาบ้าของกลางโอ้ยพี่น้องเอ่ย
อืม
นับแล้วครับผม
เท่าไหร่ครับ
5ล้านเม็ดครับ5ล้านเม็ดนะครับ ก็เลยจับกุมตัวไว้ครับจากนั้นก็ได้มีการประสานกับตำรวจของสถานีตำรวจภูธรเวียงป่าเป้าครับแล้วก็สกัดจับรถยนต์สุพจน์พอสุพจน์น้ำหนาไปแล้วเด้ <laughs> นะครับอ้าวตอนนี้จับได้แล้วจับ
เออถอยมาก่อนถอยมาก่อน
รถบรรทุกได้แล้วว่าตัวจะซุ่มตัวจับสุพจน์ได้ตอนนี้ได้ว่าท่านอย่าให้หมอหลุดล่วงไปได้ว่าท่านนะฮะเพราะว่านายสุพจน์มีคนที่ขับรถเคลียร์ทางนำหน้าไปล่วงหน้าไปก่อนนะไปจับได้ที่ตลาดสดอำเภอเวียงป่าเป้าครับ จากนั้นทางด้านตำรวจเองก็มีการแบ่งกำลังทีนี้ครับไปตรวจสอบที่รีสอร์ทที่นายสุพจน์เคยพักครับพอไปถึงรีสอร์ทที่นายสุพจน์เคยพักครับพบรถกระบะคันที่3ครับพร้อมกับนายอนันตชัยครับ จึงเข้าจับกุมตัวไว้อีกคนหนึ่งครับเห็นไหม
<laughs> อืม
คือรถ3คันเลย3คัน โอ้ยครับยาบ้า5 ล้านเม็ดครับ
ครับ
จับกุมได้ครับ ทางด้านพลตำรวจโทประจวบโอ้ขอบคุณคุณพรในหลายวอลโอ้อธิบายชัดเจนเนาะผมว่าต้องอธิบายเสริมเลยว่าท่านคุณพรอธิบายบัดแล้วว่าท่านเอาสบายใจละพี่น้องเอ้ยว่าท่าน ก็บอกว่าเจ้าที่เองก็มีการเฝ้าจับตานะฮะทั้งจับตาจับจมูกแล้วครับผมจับแก้มพร้อมอีกต่างหากขบวนการค้ายาเสพติดครับติดต่อกันมาหลายนานหลายปีแล้วนะครับเพราะว่าพฤติกรรมนี้พัวพันกับการขนยาเสพติดเข้าสู่ชั้นในของประเทศครับหลายคดีจนศาลจังหวัดหนองคายออกหมายจับครับ ส่วนครั้งนี้มีการขนมาตามเส้นทางเดิมนะครับ และก็เป็นการลักลอบนำยาเสพติดเข้ามาทางชายแดนไทยเมียนมาด้านอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายและก็นำไปพัก อยู่ที่อำเภอแม่สรวยนะครับโดยมีผู้ต้องหาหลัก1คนเป็นผู้จ้างวานพักพวกอีก2คนด้วยเงิน 200,000 บาทนะครับผม ให้ขนของกลางเพื่อไปส่งที่จุดหมายปลายทางก็คือเขาเรียกว่าเป็นแหล่งพักยา
อืม
ก็คือ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับเป็นแหล่งพักยา
ครับ
ก่อนที่จะส่งไปปลายทางต่อไปครับแต่ว่าทางนี้เจ้าที่เองก็มีการวางแผนสกัดและก็จับกลุ่มตัวเอาไว้ได้เป็นอย่างดีครับ ก็สามารถจับกลุ่มได้และก็นำมาแถลงที่นี่เราไปดูรถ3คันนะที่เป็นรถของกลางนี่นะฮะ
อือฮึ แน่
มีทั้ง Isuzu 2คัน Toyota 1คันคันที่ใช้ขนยานี่คือ Toyota ที่มีโครงเหล็กนี่ครับส่วนรถเบิกทางนี่ก็คือของนายสุพจน์ครับนี่เป็นรถ
อืม
Isuzu สีขาวส่วนที่จอดอยู่รีสอร์ทนี่ก็เป็น Isuzu อีกคันหนึ่งครับรวมแล้วก็ผู้ต้องหา3คนรถ3คันครับ ถูกรวบครับ เมื่อคืนนี้ที่ผ่านมาตั้งแต่คือวันที่2พฤษภาคมที่ผ่านมาครับ
อืม ครับ
ต้องชื่นชมนะฮะเอาเอ่ยชื่อท่านอีกนิดนึงนะฝีมือ
อืม
งานนี้เรียกว่าฝีมือครับผม
ครับ
ก็คือทางท่านเขาเอ่ยอย่างไรผู้บังคับการบ่คือ
ผู้บังคับการครับ
ผู้บังคับการตำรวจภูธรภาค5เนาะ
ผบกผู้บังคับการ ครับ
ถ้าเผื่อผู้การเขาเรียกผู้บัญชาการเนาะ
ใช่ครับ
ผู้บัญชาการตำรวจภูธรนะฮะ ผู้การจังหวัดกับผู้บังคับการนะฮะ
อืม ครับ
เอาเอ่ยชื่อท่านอีกครั้งหนึ่งนะ ท่านพลตำรวจโทประจวบวงสุขนะครับท่านผู้บังคับการ ตำรวจภูธรภาค5และก็ท่านผู้การนี่ก็คือท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายพลตำรวจตรีชินวิทย์วิชัยธนพัฒน์ครับปรบมือให้พร้อมทั้งทีมงานจะให้เอ่ยซื้อเบิร์ดนี่กับผมนะประมาณ
อืม ครับ โอ้
3 ทุ่มว่าจะเอ่ยซื้อแล้วครับผม
<chuckles> ครับ
ขอบคุณอย่างมากท่านได้เมเนเจอร์ออนไลน์
อา เป็นทีมนะครับทำงานเป็นทีมนะครับทางตำรวจโดยเฉพาะชุดสายสืบนี้
ครับทำงานเป็นทีมนะครับ เก่งมากทีเดียว
นะครับต้องชื่นชม
สามารถ หลอกล่อได้ปล่อยไปทำท่าปล่อยไปโอ
ครับ รอให้ตายใจ
้ เก่ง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 ซุ่มนี่ถือว่าใส่ได้อยู่นะครับผม
อืม อืม ครับ
ทีนี้ก็ไปถึงท่านด้านผู้ที่อุปถัมภ์รายการแล้วครับถ้าเผื่อใครที่ มีรถแล้วอยากจะมีบ้านทีนี้ครับ ไปที่นี่ฮะไปที่ทางด้าน สไตล์โมเดิร์นเป็นทางด้านเจริญทรัพย์โมเดิร์นนะครับโมเดิร์น2หลังจากที่มีการก่อสร้างโมเดิร์น1มาแล้วนะครับอยู่ที่หน้าวัดบ้านตำแยนะครับทั้งหมด125หลังนะเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว3ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องครัว1ห้องรับแขก1ห้องรับประทานอาหารและก็รวมทั้งด้านหลังมีห้องซักล้างด้านหน้าสามารถจอดรถได้ถึง2คันครับ
เจริญทรัพย์
ซึ่งตอนนี้เขาก็มีคนจับจองแล้ว 80-90% เขาก็เลยมาขยายไปโครงการ2อยู่ที่ซอยรุ่งโรจน์นะครับทางเข้าอยู่ตรงข้ามกับวัดดำพระภายทางไปจังหวัดอำนาจเจริญ แต่ว่าหลังคานี้เขาเปลี่ยนนะเป็นหลังคาทรงเขาเรียกว่าทรงปัญญา
ครับ
สีเทาเข้มครับแต่ว่ายังเป็นสไตล์โมเดิร์นเหมือนเดิมนะฮะเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวเป็นบ้านคุณภาพครับ วงกบประตูนี้ใช้ไม้แคนนะและก็รวมทั้งถึงแม้ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวแต่ว่าเขาตอกเสาเข็มนี้ทุกหลังเลยนะ มีระบบของการกำจัดปลวกแบบท่อใต้อาคารรับประกัน3ปี มีระบบสายไฟฟ้าร้อยท่อทั้งหลัง นะฮะแล้วก็มีในส่วนของพื้นบ้านในใช้แกรนิโต้ติดตั้งถังบำบัดนะครับใช้เหล็กบลสตราช้างสุขภัณฑ์คอตโต้ตราช้างนะครับ ในโครงการมีสนามเด็กเล่นสปอร์ตคลับและก็สวนสุขภาพด้วยซื้อวันนี้จองวันนี้แถมฟรี8รายการครับมุ้งลวดเหล็กดัดพัดลมดูอากาศห้องน้ำชุดซิงค์ครัวปั๊มน้ำอัตโนมัติถังเก็บน้ำแกรนิตเครื่องทำน้ำอุ่นติดตั้งประปาไฟฟ้าพร้อมสรรพนะครับถ้าเผื่อท่านสนใจนะครับไปเลยฮะติดต่อหาคุณสุนันท์นะ 0856321118 หรือว่าต่อสายตรงหาออฟฟิศเลยครับ 045-314-469 เจริญทรัพย์ โมเดิร์นโครงการ2นะครับซอยรุ่งโรจน์บ้านคุณภาพโดยคนรักบ้านครับ
ครับคุณผู้ฟังท่านใดนะครับอยากได้เครื่องกรองน้ำไปใช้ที่บ้านที่สำนักงานของคุณนะครับแนะนำเครื่องกรองน้ำโคเวเป็นผลิตภัณฑ์ที่นำเข้าจากประเทศเกาหลีทั้งหมดนะครับโคเววัตถุภัณฑ์สวยงามทีเดียวนะครับสะดวกสบายในการใช้งานน้ำร้อนน้ำอุ่นน้ำเย็นน้ำอุณหภูมิปกตินะครับอยู่ในเครื่องเดียวกันนะครับคุณผู้ฟังสามารถกดดื่มได้ทันทีนะครับไม่ต้องเสียเวลากรองน้ำเข้าตู้เย็นหรือการน้ำร้อนนะครับโคเวมีให้เพียบพร้อมทีเดียวนะครับจำหน่ายทั้งเงินสดและเงินผ่อนนะครับท่านใดสนใจนะครับสอบถามเรามาได้เลยนะครับ090 370 1013และก็0817908442ครับ
หลังจากที่มีบ้านแล้วอยากจะมีรถนะครับก็ไปที่ทางด้านอีซูซุตามปากภาคอีสานวารินชำราบเดชอุดมน้ำเย็นและก็บุญทริก นี่ก็อีซูซุเป็นรถยอดนิยมแหละครับขณะขบวนการค้ายาบ้าก็ยังซื้อแต่รถอีซูซุครับประหยัดดีป่ะท่านนะครับขับคล่องโตนะครับ
อืม
<laughs> เป็นสุดยอดของรถเลยครับผม
ครับ
ซึ่งก็มีทั้งเครื่องยนต์ 1.9 และก็ 3.0 DDI Blue Power แรงจัดและก็ประหยัดน้ำมันนะครับ มีทั้งเกียร์ธรรมดา 6 สปีดเกียร์ออโต้ 6 สปีดให้คุณเลือกกระบะตอนเดียวกระบะแคบกระบะ4ประตูกระบะยกสูงและก็ออฟโรดครับอย่างเช่น B-Cross แล้วตอนนี้เขาก็มีตัว เรียกว่าเป็น All New Mu X ครับเป็นรถ MPV ที่ออกแบบโดยคนไทยเราภายนอกนี่ฮะดูแล้วนี่ก็สง่างามภายในนี่วู้ยงามแต่ครับผม ฮารุฮาราครับเหมือนหนึ่งว่าเป็นรถ SUV ชั้นดีครับ แล้วก็ออปชั่นที่ให้มานี่ พูดง่ายๆนะคุณชลชิตไปขับนี่ขับไม่เป็นเลยนะ
อืมทำไมครับ
เพราะมันก้าวหน้าล้ำยุคมากครับเฮ็ดยังก็บ่ถือแล้วครับ
<laughs> ตามไม่ทันเลย
ตามไม่ทันแน่นอนนะครับผม
ผมเมนวลครับผมเมนวล
เพราะว่าท่านขับคามิโอนี่ก็โอ้ยแนมเนี่ยมีแต่เกียร์กับเกียร์ธรรมดา
เอ
นะครับผมอันนี้ก็เป็นกระจกเอามือหมุนจนแขน
อ อืม
ต้นแขนใหญ่มันซะ
<chuckles>
อันนี้
อ๋ออันนี้ไฟฟ้าอยู่ครับไฟฟ้าอยู่ <laughs>
ครับ แอร์ก็เขาเย็นฉ่ำวัดอุณหภูมิแยกซ้ายขวาได้อีกครับ
เออ <chuckles>
มีระบบนำทางพร้อมอีกโอ้
นั่นโอ้ย
คุณชลชิตต้องไปเรียนรู้อีก1 ปีกว่าจะขับรถคันนี้ได้ครับผม
ครับ
ขนาดนั้นเลยนะเพราะก้าวหน้า
อยากเรียนรู้นะ
นะครับผม
<chuckles>
ท่านสามารถที่จะไปซื้อได้เลยนะตอนนี้เขามีทั้งหมด6เฉดสีด้วยกันขับนุ่มนวลครับผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับดีเลือกได้เลยนะครับทางด้านอีซูซุตามปากภาคอีสานทั้งสาขาวารินเดชอุดมน้ำเย็นและก็บุญทริกครับผมเองไปทดสอบมาแล้วยอมรับว่าพึงพอใจมาก
อืมฮึ
ถ้าเผื่อไม่ติดขัดเรื่องที่จอดรถนะ ว่าจะซื้ออีกสักคันหนึ่งเลยครับผมนะฮะแต่ว่าเสียดายตอนนี้
<chuckles> นะ เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนครับหาที่จอดรถให้ได้ก่อน
ที่จอดรถ ปัญญาซื้อรถมีแต่ว่าไม่มีปัญญาหาที่จอดครับผมนะฮะ
มาคักเนาะ
ปานนะตัวละ